ผมของลูกค้าไปยืดผมตรงมา แล้วลูกค้าไม่ชอบค่ะ พอยืดแล้วก็ดูผมลีบแบนสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าอยากมาดัดเพื่อเพิ่มความหนาให้กับเส้นผม ถ้าเช็คสภาพผมผ่านแล้วก็สามารถทำได้นะคะ สภาพผมของลูกค้าเคสนี้ก็คือ ผมของลูกค้ามีพื้นผมที่เป็นเส้นเล็กนิ่มๆอยู่แล้วค่ะ แล้วเสร็จแล้วลูกค้าก็ไปยืดตรงมา ก็ยิ่งทำให้ผมของลูกค้าลีบแบนเพิ่มมากขึ้นแล้วลูกค้าก็ไม่ชอบค่ะ หลังจากที่จะเช็คสภาพผมให้กับลูกค้าแล้วก็พาลูกค้าไปสระผมแล้วก็ปรับสภาพก่อนการดัดนะคะสำหรับเคสนี้จะเป็นงานดัดเย็นค่ะ เจี๊ยบก็จะตัดแต่งทรงใหม่ให้กับลูกค้านะคะ เคสนี้ลูกค้าก็ไม่ได้อยากได้สั้นมากค่ะ แต่ว่าพอหลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมแล้วตรงช่วงปลายจะมีผมเสียผมแห้งเล็กน้อยค่ะ ก็จะพยายามเล็มตรงช่วงปลายออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ แต่ว่ายังคงรักษาความยาวให้กับลูกค้าไว้ก่อน คือในระหว่างที่เจี๊ยบกำลังลงงานอยู่นะคะ ลูกค้าก็บอกว่าลูกค้ายังไม่เคยดัดมาก่อนค่ะ ลอนที่ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าก็เอาแบบให้เจี๊ยบดูแล้วคือ จะเป็นลอนที่แบบหยิกมากๆเลยค่ะ แต่เจี๊ยบก็ได้คุยกับน้องลูกค้าแล้วนะคะ ว่าผมที่ผ่านการยืดตรงมาลอนก็จะไม่สามารถที่จะได้หยิกเด้งได้เหมือนในแบบได้นะคะ ตรงเนี้ยเราต้องคุยกับลูกค้าให้เข้าใจสภาพผมของลูกค้าก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะลงงานให้กับลูกค้าในทุกๆเคสนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะเลือกแกนที่จะเป็นแกนไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เพราะว่าลูกค้ายังไม่เคยดัดเจี๊ยบก็กลัวว่าถ้าหยิกเกินไปเดี๋ยวลูกค้าจะรับไม่ได้นะคะ ก็เลยจะใช้เป็นแกนที่ซอฟต์ๆให้กับลูกค้าก่อนค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาดัดสูตรอ่อนแอของ L'Oreal นะคะ หลังจากที่ม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็หยอดน้ำยาแล้วก็ทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ 45 นาทีค่ะ พอครบเวลา 45 นาทีแล้วก็มาเช็คลอนให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเช็คแล้วลอนยังได้น้อยไปหรือยังไงก็สามารถเพิ่มเวลาต่อไปได้อีกนะคะ หลังจากที่เช็คลอนได้ตามความที่เราต้องการแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาล้างน้ำเปล่าค่ะ ล้างน้ำยาดัดออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำยาโกกล็อกลอนตัวที่2ค่ะ การที่เราล้างน้ำยาดัดออกก่อน เพื่อที่จะให้น้ำยาตัวที่2ทำงานได้เต็มที่ค่ะ จะทำให้ลอนผมนุ่มไม่แข็งกระด้างนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำยาล็อกลอนทิ้งเวลาไว้ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วก็มาแกะแกนออกให้กับลูกค้าค่ะ เวลาที่เราแกะแกนนะคะม้วนเข้าไปแบบไหนก็ให้แกะแกนออกมาแบบนั้นนะคะ ไม่ดึงไม่รั้งลอนผมของลูกค้านะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ลอนผมคลายตัวได้ค่ะ แกะแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาลูกค้าไปสระแล้วก็บำรุงปรับสภาพหลังการดัดนะคะ พอหลังจากที่ดัดเสร็จแล้วอะค่ะลอนที่ได้ก็จะเป็นลอนที่ได้แบบไม่แน่นอย่างที่เจี๊ยบบอก ลูกค้าไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าพอใจแล้วค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนของการเซตทรงค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะเซตทรงแบบเซต2ลอนนะคะ ก่อนที่จะเซตอะค่ะเจี๊ยบก็จะใส่เซรั่มจับลอนให้กับลูกค้าก่อน หวีได้ตอนเปียกนะคะสำหรับงานดัดเย็นแห้งแล้วห้ามหวีค่ะ ถ้าแห้งแล้วหวีลอนผมจะฟูกระจายไม่สวยนะคะ แล้วก็ห้ามเป่าพัดลมด้วยค่ะ จะทำให้ลอนแตกลอนจะดูไม่สวยค่ะ เคสนี้เจี๊ยบแนะนำให้ลูกค้าหลังจากที่ดัดไปแล้วให้ลูกค้ากลับไปบำรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมค่ะ แล้วจะทำให้การเซตทรงเซตลอนจะง่ายขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ